ราชาเซลวานเขาถูกประเทศเพื่อนบ้านช่วงชิงทั้งบ้านเมืองประชาชนเพื่อนและครอบครัวไปอย่างไม่ทันตั้งตัวเนื่องจากอาณาจักรอีเรียภายใต้การนำของคอนทราโนที่เป็นพันธมิตรได้ทรยศและเข้ามารุกรานและมันก็ได้ทำประชาชนของเฮเลนทานที่มีเซลวานเป็นกษัตริย์อย่างโหดร้ายทั้งๆที่เซลวานก็เป็นราชาที่ดีปฏิบัติต่อประชาชนอย่างเท่าเทียมและมีเมตตาแถมยังเข้าหาเพื่อนบ้านด้วยความรักและฝีมือการต่อสู้ก็โคตรเก่งแต่ดันถูกทรยศนี่แหละก็เลยชิบหายกันทั้งบ้านเมืองและเป้าหมายของคอนทราโนก็คือพลังมังกรที่จะใช้ในการเปลี่ยนแปลงโลกให้ชิบหายไปกว่าเดิมโอ้โหไอ้หน้าบากมึงคิดได้ไงเวนซึ่งในตอนนี้เนี่ยไอ้มังกรทมิฬก็ได้ถูกเมียของเซลวานผนึกไว้แต่ทว่าเมื่อเธอถูกสังหารไอ้มังกรจังไรนี่มันก็โผล่ออกมาจากใต้ดินผนึกแตกทำไงล่ะทีนี้บ้านเมืองชิบหายหมดไฟลามทุ่งเป็นงูสวัสด์เลยทีเดียวและวิธีที่หยุดไอ้มังกรบ้าตัวนี้ได้นั้นก็คือลูกสาวของเซลวานหรือก็คือเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรเฮเลนทานนั้นจะต้องใช้พลังสตรีวิปลาสกลืนกินความทรงจำเพื่อหยุดมังกรทมิฬแต่เธอนั้นก็ต้องแลกด้วยความทรงจำที่สำคัญอย่างหนึ่งนั่นก็คือความทรงจำเกี่ยวกับพ่อของเธอหรือราชาเซลวานและทั้งคู่ก็ต้องเดินทางด้วยกันเพื่อหาวิธีกอบกู้อาณาจักรคืนมาในมุมมองของเซลวานก็จะเป็นการเดินทางร่วมกันกับลูกสาวแต่ในมุมมองของเจ้าหญิงนั้นกลายเป็นการเดินทางกับชายที่ไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นใครกันแน่และการเดินทางเพื่อเริ่มต้นใหม่ของกษัตริย์แห่งประเทศที่ล่มสลายและเจ้าหญิงผู้ลืมเลือนพวกเขาก็ต้องพบเจอกับอุปสรรคมากมายและความสูญเสียกับ manga เรื่อง Reservin หรือชื่อไทยก็คือราชาไร้บัลลังก์